สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมศาลส่วนใหญ่ คนมักนำรูปปั้นม้าลายไปแก้บน ทั้งที่ม้าลายไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในประเทศไทยเลย ความสงสัยนี้โสภิรัชญาจะพาไปมู และหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ทำไมต้องม้าลาย เชื่อว่าคำถามนี้คงสร้างความสงสัยให้กับหลายคนไม่น้อย ที่เห็นรูปปั้นม้าลายทั้งใหญ่น้อย ตั้งเรียงรายอยู่บริเวณศาล ยิ่งมีจำนวนมาก ก็ยิ่งทำให้ชวนคิดไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลนั้นๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งเหตุผลที่ต้องเป็นรูปปั้นม้าลายนั้น ก็มีอยู่หลายความเชื่อ บางก็ว่าเจ้าพ่อที่ศาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นชื่นชอบม้าลาย ถ้านำม้าลายมาถวาย พรที่ขอจะประสบความสำเร็จ บางก็ว่าม้าลายอาจเกิดจากการฟังที่ผิดเพี้ยนของคำว่ามาลัยเป็นม้าลาย และอีกความเชื่อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มาจากทางม้าลายที่เป็นสัญลักษณ์ความปลอดภัยของคนข้ามถนน คนไทยจึงใช้รูปปั้นม้าลาย แก้บนให้เดินทางปลอดภัย หรือวางแก้เคล็ดไว้ตามศาลที่ตั้งอยู่บริเวณทางโค้งอันตราย เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุซ้ำซาก ทั้งยังเป็นจุดสังเกตให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดความระมัดระวังและเดินทางผ่านเส้นทางดังกล่าวได้อย่างปลอดภัยค่ะ สำหรับที่มาของทางม้าลาย ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการครั้งแรก เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ในประเทศอังกฤษ และด้วยลวดลายที่เป็นเส้นตรงสีขาว เรียงเว้นระยะห่างอย่างเห็นได้ชัดบนถนนสีทะมึน คล้ายลักษณะของลายที่พาดอยู่บนตัวของม้าลาย จึงถูกเรียกว่า Zebra Crossing หรือทางม้าลาย ก่อนจะกลายเป็นที่รู้จักและนิยมใช้กันทั่วโลก ก็เป็นเพราะภาพปกอัลบั้มเพลง Abbey Road วง The Beatles อันโด่งดัง ที่สมาชิกในวงกำลังเดินเท่ข้ามทางม้าลายนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ต้องการบนรูปปั้นม้าลาย มีความเชื่อว่าขนาดของรูปปั้นม้าลายมีผลต่อพรที่ขอ เช่น ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆ ก็ให้บนด้วยรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่ตามสิ่งที่ขอ ซึ่งขนาดที่นิยมใช้บนมีตั้งแต่ขนาด สิบสอง เซนติเมตร ถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ไปจนถึงขนาดใหญ่ถึง สาม เมตรเลยทีเดียว นอกจากรูปปั้นม้าลายแล้ว ยังมีรูปปั้นสัตว์อื่นๆ ที่นิยมรองลงมา ได้แก่ รูปปั้นช้าง ม้า สำหรับแก้บนศาล หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป รูปปั้นไก่เงิน ไก่ทอง ไก่ชน สำหรับแก้บนศาลสมเด็จพระนเรศวร รูปปั้นเสือ สำหรับแก้บนศาลเจ้าพ่อเสือ รูปปั้นหนูสำหรับแก้บนพระพิฆเนศ รูปปั้นยีราฟ นกสำหรับแก้บนในสถานศึกษา เช่น เรื่องการเรียน การสอบ หรือขอให้เรียนจบสูง เหมือนกับลักษณะของคอยีราฟ และการบินสูงของนกเป็นต้นค่ะ ซึ่งศาลม้าลายที่ถือว่ามีรูปปั้นม้าลายมากที่สุดในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลได้แก่ ศาลตายายที่อิมแพคเมืองทองธานี ศาลม้าลายคลองหลวง ถนนติวานนท์ปากเกร็ดปทุมธานี ศาลปู่จันทร์สนามบินน้ำ และโพห้าต้นที่โค้งศาลอาญารัชดาเป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับโสภิรัชญาพามูใน อี พี นี้ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับทั้งความรู้และความมูไปพร้อมๆกันนะคะ และกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทั้ง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ